อันนี้อาม่าก็ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะครับ
คนไม่ชอบเนื้อปลาก็ ใช้หมูสับ
หมูก็ได้ใช่ครับ
หมูสับเป็นก้อนๆ
ก็สามารถพลิกแพลงเมนูได้ต่างๆนานาเลยนะครับท่านผู้ชม ในระหว่างนั้นเราก็ต้องทำไปชิมไปด้วยนะครับว่ารสชาติมันเข้าที่เข้าทางหรือยังเราจะได้ปรุงเพิ่มเติม ครับและนี่ก็คือ หมูสับผัดฉ่านะครับโอ้โห เมนูที่น่ารับประทานอย่างยิ่งนะครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมทานกับข้าวนี่ ต้องอร่อยแน่นอนนะครับ อือหือ เดี๋ยวผมไปชิมเรื่องแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร นะครับท่านผู้ชม มันจะเหมือนกับปลาไหม ท่านผู้ชมว่ามันจะเหมือนกับปลาไหมฮะ
บางคนก็ไม่ชอบปลา
อืม
เราก็
ทำเป็นหมูก็ได้หรือว่าใช้เป็นสัตว์อย่างอื่นที่เราชอบก็ได้นะครับเนื้อสัตว์ที่เราชอบ สวัสดีครับทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้จะมาผัดฉ่าหมูสับใส่เห็ดออรินจิ เคยได้เคยเคยได้กินไหม
อืมไม่เคยครับไม่เคยเห็นด้วยครับ
ลองดูนะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ขั้นตอนแรกก็คือเอาเห็ดมาลวกน้ำร้อนก่อนใช่ไหมครับ
อ่าไปล้างสะอาดก่อนค่ะ
อืมเราต้องเอามาลวกให้สุกอะครับ
อ่า
เราทำอะไรต่อครับขั้นตอนต่อไป ครับขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรครับเนี่ย
สับกระเทียม
อ๋อสับกระเทียมนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้กระเทียมด้วยนะครับ ต้องเอาเปลือกออกด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ เอาหัวจุกแข็งๆออก
อันนี้ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องปั่นนะครับคือหั่นให้เป็นหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากนะครับ อันนี้ก็เอากระเทียมไปใส่ น้ำมันนะครับก็คือไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ไฟก็ร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมสนใจในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับหรือว่า สินค้านะครับก็กดสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง ด้านหน้าคลิปได้เลยนะครับ อาม่าเขามีขายหมดเลยครับทุกอย่างเลย นะครับในช่วงนี้ เรายินดี ทำความสะดวกให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับในการซื้อสินค้า ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่นนะครับอาม่าเขามีครบเลยนะ
ส่งไปถึงหน้าบ้านเลย
ใช่สินค้าก็ ถ้าเกิดมีปัญหาก็คืนได้ภายในเจ็ดวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหานะครับอันนี้ผมทดลองซื้อดูแล้วนะครับ ตรงปกแน่นอนครับ แล้วก็สินค้าก็มีการรับประกันด้วยนะครับในการคืนสินค้าภายในเจ็ดวันถ้าเกิดไม่ตรงปกนะครับ ของแท้แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ ของเรามีทั้งแพลตฟอร์ม Shopee TikTok Lazada นะครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอน ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ ผัด หมูสับเป็นชิ้นๆก่อน
อืมเป็นเมนูลับๆสูตรใหม่ ที่อาม่าเขาคิดค้นนะครับอันนี้
ธรรมดาจะผัดปลาก็ได้นะคะเพื่อนๆ
ใช่ครับ แต่นี่เป็นหมูสับ
แต่เห็นหมูสับสวยมากวันนี้
อืมเป็นก้อนๆเลย นะครับ ค่อยๆผัดไปนะครับเพราะว่าต้องทำให้สุกนะครับ อาม่าก็คิดเมนูลับๆนะครับ แล้วก็ใส่พวกเครื่องเกี่ยวกับ ผัดฉ่าลงไปนะครับ ก็จะมีพริก
พริกไทยพริกไทยสด
พริกไทยสด กระชายดีต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยครับแต่ละอย่างเป็นสมุนไพรครับแล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็ฉีกครึ่งนิดนึงนะครับเพื่อทำให้กลิ่นมันแบบ หอมๆนะครับ อันนี้คืออะไรอะครับเนี่ย เห็ด ที่อาม่าเขาเอาไปลวกสุกเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็ใส่ลงไป
เห็ดออรินจิ แผงละยี่สิบบาทเยอะแยะเลยต้องทำกับข้าวสองมื้อค่ะ
ในตลาดลับๆนะครับอยากรู้ก็ติดตามดูในช่องหมีชาแนลทีวีได้นะครับ
ตลาดปิดละ
ใช่ครับที่ตลาดบอนทัดหรือว่าตลาดปิยะนั่นเอง ตอนนี้เขาได้ทำใหม่แล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายทำ
ตลาดสุชาติก็
อืม
ดีนะคะแต่เขาเก็บเร็ว
ครับอันนั้นเป็นตลาดกลางคืนครับ
เที่ยงคืนก็ขายแล้วใช่ไหม
ครับก็ประมาณสี่ห้าทุ่มก็เปิดร้านกันแล้ว อืมอันนี้อาม่าก็เริ่มฉีกนิดนึง อ๋อเด็ดเด็ดเด็ดอ๋อเด็ด พริกไทยสดนะครับท่านผู้ชม
ยาวเกินไป
อืม ทานได้ครับพริกไทยสดดีต่อสุขภาพมากเลย แก้ความดันได้ เป็นเป็นเครื่องสมุนไพรหมดเลยครับตรงนี้ สมุนไพรไทยนะครับ ต่อต่อครับอันนี้
จากนั้นเราก็ใส่
ซอส
ซอสฝาเขียวแต่นี่มันมันสีเหลืองแล้ว
ครับแล้วเปลี่ยน เปลี่ยนสีครับแค่นี้เองแต่ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
ใส่ผงปรุงรสลงไปนิด
ผงนัวนิดนึง
น้ำมันหอย
ใช้น้ำมันหอย อันนี้อาม่าก็ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะครับ
คนไม่ชอบเนื้อปลาก็
หมูก็ได้ใช่ครับ
ใช้หมูสับ หมูสับเป็นก้อนๆ
ก็สามารถพลิกแพลงเมนูได้ต่างๆนานาเลยนะครับท่านผู้ชม ในระหว่างนั้นเราก็ต้องทำไปชิมไปด้วยนะครับว่ารสชาติมันเข้าที่เข้าทางหรือยังเราจะได้ปรุงเพิ่มเติม โอเคไหมครับ
โอเคพอดีเลยหอม หอม
สุดเลย ถือว่าเป็นอาหารจานด่วนได้นะครับอันนี้ แป๊บเดียวเองเสร็จแล้ว ครับและนี่ก็คือ หมูสับผัดฉ่านะครับโอ้โห เมนูที่น่ารับประทานอย่างยิ่งนะครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมทานกับข้าวนี่ ต้องอร่อยแน่นอนนะครับ อือหือ เดี๋ยวผมไปชิมเรื่องแล้วรสชาติจะเป็นเช่นไร นะครับท่านผู้ชม มันจะเหมือนกับปลาไหม ท่านผู้ชมว่ามันจะเหมือนกับปลาไหมฮะ
บางคนก็ไม่ชอบปลา
อืม
เราก็
ทำเป็นหมูก็ได้หรือว่าใช้เป็นสัตว์อย่างอื่นที่เราชอบก็ได้นะครับเนื้อสัตว์ที่เราชอบ ครับและนี่ก็คือหมูสับผัดฉ่านะครับโอ้โห นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ
เคยเห็นไหมครับ
หมุนให้รอบๆนะครับท่านผู้ชมเคยเคยเห็นกับข้าวแบบนี้ไหมครับเคยเคยลองไปทำดูไหมฮะ อืม หอมมาก ไม่แพ้เนื้อปลาเลยนะครับสำหรับถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนเขาไม่ชอบปลา เอาละครับนี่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  เดี๋ยวผมจะชิม กับข้าวสวยร้อนๆดูนะครับว่าแล้วรสชาติมันจะเป็นเหมือนกับปลาหรือเปล่า อืม อืม ท่านผู้ชมอร่อยมากผมว่าทานกับข้าวสวยนี่น่าจะเข้ากันนะ อืม อร่อยครับอาม่าอร่อยมากๆเลยอ่ะสำหรับเมนูนี้อาม่าว่าไงครับ อืม มีอะไรจะบอกกล่าว เอฟ ซี ไหมครับ
เนี่ยถ่ายไปรอบๆถ่ายไป
อืม อืมอืม
ถ่ายไปรอบ
อืม
ๆยก
อ่ะ อาม่าว่าจะ ว่าไงฮะ มีอะไรแนะนำ เอฟ ซี ไหมฮะ อืม
อาหารจานด่วนนะคะ
ครับ
หมูเราก็ซื้อเผื่อไว้ตอนเช้า ไม่ได้ออกไปซื้อเราก็ซื้อเผื่อไว้ เวลาเราจะรับประทานทำทันทีเสร็จทันทีเลยค่ะ
สำหรับเมนูนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
วัน
เอาละครับ
วันนี้เมนูนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี โปรด ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าอาม่าจะทำกับข้าวอะไรอีก
ครับสำหรับวันนี้
วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
จะซื้อของได้นะคะ
ครับสามารถซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้อาม่าเขามีสินค้าทุกอย่างที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับอยู่ใน คลิปเดียวกันนี้ครับเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับวันนี้รายการหมีชาแนลวันก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โหน่าทานมากเลยดูสิดูดิ อือหือสีสันสดใสมาก เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะจัดการให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ เสียสละ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอร่อยมากๆเลย
ฉันไม่ชาเนวัน กับเธอมีใจให้กัน ตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน มีคำพูดที่เราได้พูดกันเมื่อเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตขอ รักฉันกับเธอจะจูงมือกันไป ตลอดทางไม่มีใครแยกเรา เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะเผชิญกับปัญหาและความท้าทายแต่เราจะไม่เคยปล่อยมือ เราจะยืนหยัดด้วยกันและจะไม่เคยลืมคำพูดที่เราได้พูดกัน เราจะเผชิญกับปัญหาและความท้าทายแต่เราจะไม่เคยปล่อยมือ เราจะยืนหยัดด้วยกันและจะไม่เคยลืมคำพูดที่เราได้พูดกัน ขอรักฉันกับเธอจะจูงมือกันไป ตลอดทางไม่มีใครแยกเรา เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะสร้างชีวิตร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ เราจะเป็นคู่รักที่ดี และจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต ขอรัก ขอรักฉันกับเธอจะ